สวัสดีครับ ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม แต่ผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่ครับ สินค้าตัวใหม่เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกสิบ Plus ครับ แท็กดีสองข้างนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มไม่เคยแกะ ใช้ตามสภาพนะครับวันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้กำลังทดสอบระบบเกี่ยวครับของรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกสิบ Plus คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ไม่มีเล่ม เครื่องเกียร์ปั๊มดีไม่เคยแกะครับ แท็กดีสองข้างแท็กสวยเลยนะครับทั้งสองข้าง ถ้าใครสนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม แท็กสวยสองข้างครับเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ อย่าลืมนะครับมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ